สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วค่ะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำดองแตงกวาเก็บไว้รับประทานค่ะ และก็สามารถเอาไปใช้กินกับแก้ม น้ำพริกหรือว่าอาหารเมนูต่างๆค่ะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลย เอาไปกินแก้มกับน้ำยาขนมจีนคือรสเด็ดมากเลยค่ะ สำหรับดองแตงกวาของเรามาค่ะ มาดูวิธีการในการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำแตงกวามาล้างน้ำเกลือทำความสะอาดให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ และก็ผักชีลาวค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมเครื่องดองของเรานะคะ เราจะมีภาชนะสำหรับใส่แตงกวา เราจะมีเกลือ น้ำส้มสายชู กระเทียมนะคะ ก่อนอื่นเราก็จัดเตรียมเลยค่ะ เราจะใส่ ผักชีลาว แตงกวาลงไปในภาชนะของเราเลยค่ะ เมื่อเราได้แตงกวาปริมาณที่เราเพียงพอแล้วเราก็จะใส่ผักชีนะคะ ปิดด้านหน้าและก็โรยด้วยกระเทียม ใส่เกลือ น้ำส้มสายชูค่ะ 1-4 ส่วนนะคะ เราก็ดูปริมาณของเราว่าเรามีแตงกวามากน้อยแค่ไหนนะคะ และเราก็จะเติมหวานด้วยน้ำตาล ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราจะเก็บทิ้งไว้ 1-2 คืนค่ะ